ต้นกัลปพฤกษ์กับความเป็นมงคล ต้นกัลปพฤกษ์นั้นนะคะ ก็เป็นไม้ยืนต้นที่มีดอกสีชมพูสวยงาม มักบานสะพรั่งในช่วงฤดูร้อน ได้รับความนิยมปลูกเพื่อความสวยงามและความเป็นมงคล ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ หนึ่ง สื่อถึงความสมหวังและโชคลาภ คำว่ากัลปพฤกษ์มีรากศัพท์มาจากกัลปพฤกษ์ในวรรณคดีอินเดีย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ให้พรสมหวังทุกประการ เชื่อกันว่าปลูกไว้ในบ้านหรือหน้าสำนักงาน จะช่วยให้มีโชคลาภสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ สอง ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน เหมาะสำหรับผู้ประกอบธุรกิจ หรือคนทำงานที่ต้องการความก้าวหน้า สาม เสริมบารมีและความสง่างาม ดอกสีชมพูอ่อนของกัลปพฤกษ์เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความสง่างาม เชื่อกันว่านะคะ หากปลูกไว้หน้าบ้าน หรือสถานที่สำคัญ จะช่วยเสริมบุญบารมีให้แก่ผู้อยู่อาศัย ตำแหน่งที่ควรปลูกเพื่อความเป็นมงคล ควรปลูกทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านหรือสำนักงาน วันมงคลที่นิยมปลูกนะคะ ก็จะได้แก่วันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันแห่งสิริมงคล ต้นกัลปพฤกษ์ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังช่วยเสริมพลังบวกให้กับชีวิต เหมาะกับการปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งในบ้านและสถานที่ทำงานค่ะ